สวัสดีครับทุกคนวันนี้ก็กลับมาพบกับโมอีกแล้วเนาะหลังจากคลิปที่แล้วที่โมกได้มีการเล่าในส่วนของขั้นตอนการสอบเข้าที่โรงเรียนวิทยาศาสตร์จุฬาภรณ์ไปแล้วเนี่ยก็ถือว่าได้รับเสียงตอบรับที่ดีพอสมควรเลยทีเดียวเนาะวันนี้ก็จะมาเล่าในส่วนของประสบการณ์นะว่าตอนที่โมกสอบเข้าม.1 เนี่ยเส้นทางการสอบเข้าเป็นยังไงบ้างหนักหรือเบามากน้อยแค่ไหนแล้วก็เป็นอะไรยังไงบ้างเนาะแล้วโมกแบบเจอที่นี่ได้ยังไงอะไรต่างๆโมกก็จะมาเล่าในคลิปนี้เนาะแต่ว่าในส่วนของพวกขั้นตอนต่างๆเนี่ยโมกก็จะขอข้ามไปเลยนะสำหรับคนที่ยังไม่ได้ดูคลิปนั้นก็โมกใส่ลิงก์เอาไว้ที่ใต้ description แล้วนั่นเอง ในส่วนของหัวข้อแรกแน่นอนว่าเราจะต้องมาพูดคุยกันก่อนนะว่าโมกเองเนี่ยรู้จักที่นี่ได้ยังไงต้องบอกว่าโดยส่วนตัวโมกเองก็ยังไม่เคยรู้จักที่นี่มาก่อนนะช่วงนั้นเนาะเนื่องจากว่าปกติเราก็จะได้ยินแบบมหิดลอะไรอย่างงี้ใช่ไหมแต่ว่าของจุฬาภรณ์โมกก็แบบ คือที่ไหนเราต้องบอกว่าสำหรับที่โรงเรียนวิทยาศาสตร์จุฬาภรณ์เนี่ยค่อนข้างที่จะอยู่ไปในทางแบบคือทางออกนอกเมืองอะไม่ได้อยู่ในตัวเมืองใช่ไหมเราก็เลยไม่ได้รู้จักอะไรมากมายแต่ด้วยความที่ว่าเมื่อ3ปีที่แล้วเนี่ยจะเป็นการรับสมัครผ่านระบบของสสวทใช่ไหมซึ่งแน่นอนว่าโมกเองก็มีการสอบสสวทอยู่แล้วแต่ว่าพอเราขึ้นป.6 ขึ้นมาเนี่ยมันก็จะเป็น condition เพิ่มเติมนะว่าเราสามารถที่จะนำคะแนนการสอบสสวทในครั้งนี้เนี่ยไปพิจารณากับกลุ่มโรงเรียนวิทยาศาสตร์จุฬาภรณ์ได้นั่นเองเนาะแต่ว่าในส่วนของตอนนั้นน่ะโมกเองก็พอรู้ว่าเฮ้ยเขามีการแบบเกณฑ์คะแนนตรงนี้ด้วยโมก็เลยตัดสินใจที่จะมาศึกษาหาข้อมูลเพิ่มเติมนะว่าที่นี่คือที่ไหนแล้วอะไรยังไงใช่ไหมโมก็มาค้นพบว่าอ๋อเป็นโรงเรียนที่เราจะเน้นไปทางด้านวิทยาศาสตร์คณิตศาสตร์แล้วก็เป็นโรงเรียนทุนแล้วก็เป็นโรงเรียนประจำตอนนั้นโมก็มีความรู้สึกสนใจนะเนื่องจากว่าคือปกติเราก็จะเป็นโรงเรียนแบบไปกลับแต่ว่าอันนี้ก็จะเป็นการอยู่ประจำแบบครั้งแรกเลยเนาะก็ถือว่าเป็นความแบบตื่นเต้นแล้วเราก็อยากที่จะไป สำหรับเส้นทางการสอบเข้าแน่นอนว่า เป็นอะไรที่ไม่มีวันลืมจริงๆนะต้องบอกว่าเส้นทางมันไม่ได้สวยหรูอะไรขนาดนั้นเนาะย้อนกลับไปเมื่อ3ปีที่แล้วเนี่ยมันเป็นสถานการณ์โควิดใช่ไหมแต่ด้วยความที่โดยปกติแล้วว่าสำหรับกลุ่มโรงเรียนวิทยาศาสตร์หรือว่ากลุ่มโรงเรียนที่เป็นแบบอย่างเงี้ยคือเข้าใจ feel ประมาณนี้ใช่ไหมก็จะเป็นโรงเรียนที่แบบมีความพิเศษขึ้นมาที่ไม่ใช่โรงเรียนรัฐบาลทั่วไปเขาจะมีการสอบก่อนรับสมัครก่อนอะไรต่างๆอยู่แล้วเนาะดังนั้นในส่วนนี้เนี่ยโมก็โอเคไปสอบของสสวทรอบแรกแล้วก็เข้ามาสอบรอบ2ที่โรงเรียนวิทยาศาสตร์จุฬาภรณ์ซึ่งจำได้เลยว่าวันนั้นเป็นวันเด็กนะสำหรับการสอบรอบ2เนาะซึ่งแน่นอนว่ามันเป็นช่วงเดือนมกราแต่ในขณะที่โรงเรียนรัฐบาลอื่นๆเนี่ยยังไม่ได้มีการเปิดรับสมัครเลยเนาะดังนั้นในส่วนของตรงนี้เนี่ยเราก็จะรู้ตัวเองแล้วแหละว่าเราจะได้ที่นี่ไหมเราจะมีโอกาสไหมแล้วเราควรที่จะไปสอบสำรองที่อื่นเอาไว้หรือเปล่าแบบนี้นั่นเองเนาะซึ่งตอนนั้นอะตอนที่โมงสอบเข้ารอบแรกอะของสสวทจำได้เลยว่าได้คะแนนไม่เยอะนะของวิชาคณิตศาสตร์ทำได้ประมาณ5ข้อเองอะจาก30แล้วก็ส่วนสำหรับวิทยาศาสตร์อันนี้โมกจำไม่ได้นะแต่ว่าก็ ไม่ได้เยอะอะไม่เกินครึ่งด้วยซ้ำแต่ตอนนั้นโมก็ผ่านเข้ามารอบแรกนะเป็น1ใน300ที่ได้เข้ามาสอบในรอบที่2นั่นเองซึ่งตอนนั้นก็มาสอบในรอบที่2นะแต่ว่าต้องบอกเลยว่าโมเองไม่ใช่คนที่เก่งวิทย์คณิตอะไรแบบเบอร์แข่งขันอะไรขนาดนั้นเนาะตอนนั้นก็ไปสอบก็ทำได้บ้างไม่ได้บ้างนะบางข้อก็แบบงงๆก็บางข้อทำไม่ทันก็มีเหมือนกันนะสำหรับในส่วนของการสอบรอบ2เนาะซึ่งพอประกาศผลถ้าจำไม่ผิดน่าจะช่วงประมาณเดือนกุมภาประมาณนี้เนาะซึ่งในขณะที่โรงเรียนรัฐบาลทั่วไปเขาก็ยังไม่ได้มีการเปิดรับสมัครโมกก็รู้ตัวเองแล้วว่าโอเคประกาศรายชื่อออกมาโมกได้สำรอง110ฟังไม่ผิดว่าสำรอง110ก็ถือว่าค่อนข้างที่จะไกลเลยนะโมกเองก็ไม่ประมาทเนาะโมกก็เลยมีการไปสอบเข้าที่โรงเรียนรัฐบาลแถวบ้านนะตอนนั้นโมกก็สอบได้ที่2เลยแต่ว่าด้วยความที่ว่าช่วงนั้นอะอย่างที่โมกบอกไปนะว่าเป็นสถานการณ์โควิดเนาะดังนั้นการที่จะมามอบตัวเนี่ยมันจะไม่เหมือนกับปกติไงต้องเล่าก่อนนะว่าเวลาที่เราจะมอบตัวเนี่ยโดยปกติแล้วเราจะไปมอบตัวที่โรงเรียนเลยดังนั้นเนี่ยพอถึงวันที่เขากำหนดปุ๊บพอไปมอบตัวปุ๊บโรงเรียนเขาก็จะดูเลยว่าอ่ะโอเคคนนี้สละสิทธิ์ไหมคนนู้นคนนี้เขาก็จะเรียกสำรองขึ้นมาเรื่อยๆใช่ไหมแต่ว่าพอเป็นสถานการณ์โควิดปุ๊บเขาก็เลยมีการเปลี่ยนระบบการมอบตัวใหม่เนาะกลายเป็นว่าเขามอบตัวผ่านการส่งเอกสารทางไปรษณีย์เนาะเขาก็จะมี list มาเลยว่าอ่ะโอเคเอกสารที่ you จะต้องส่งมาก็จะมี1 2 3 4กรอกฟอร์มอะไรต่างๆให้เรียบร้อยแล้วก็ส่งเอกสารไปทางไปรษณีย์ซึ่งแน่นอนว่าพอเวลาที่เจอเหตุการณ์แบบนี้เขาจะให้เวลาเยอะกว่าปกติอยู่แล้วนะเขาก็จะแบบโอเคอาจจะให้เวลา1สัปดาห์2สัปดาห์อะไรแบบนี้เพื่อที่ว่ามันจะได้มีการเตรียมเอกสารแล้วก็ส่งไปรษณีย์แบบนี้นั่นเองแล้วด้วยความที่โมกอะสำรอง110อะนึกออกปะเขาเรียกหลายเซตมากเลยอะคือแบบอะตอนนั้นก็เรียกไปปุ๊บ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 กว่าจะถึง110เราก็แบบเฮ้ยจะได้หรือเปล่าโมก็เลยมีการไปมอบตัวที่โรงเรียนรัฐบาลแถวบ้านที่โมสอบได้ที่2ไปก่อนนะคือยังไงเราก็ต้องเอาตรงนี้แบบประกันเอาไว้ก่อนเนาะเผื่อว่าของที่วิทยาศาสตร์จุฬาภรณ์เรียกไม่ถึงขึ้นมานี่คือแบบอ้าวแล้วเราอุตส่าห์สอบได้ที่2แล้วเราเกิดสละสิทธิ์ไปอะไรอย่างงี้ใช่ไหมโมก็เลยมีการไปมอบตัวเอาไว้ก่อนเนาะจนกระทั่งตอนนั้นโมจำได้เลยนะว่าเป็นเดือนเมษาโมกำลังทำธุระอยู่ที่ธนาคารก็ได้รับสายโทรศัพท์ขึ้นมากริ้งจากโรงเรียนวิทยาศาสตร์จุฬาภรณราชวิทยาลัยปทุมธานี ชื่อนี้นี้ใช่ไหมเราเป็นสำรอง110ตอนนี้มีสิทธิ์เรียกถึงจะสละสิทธิ์ไหมหรือว่าจะเอาโมก็ตัดสินใจเลยว่าโอเคเรียกถึงแล้วไปเลยก็เลยกลายเป็นเส้นทางที่เราได้เข้ามาอยู่ที่นี่เนาะก็ถือว่าจอยมาตอนนี้ได้ประมาณ3ปีแล้วนั่นเอง และสำหรับหัวข้อสุดท้ายหัวข้อที่3นั่นก็คือจะเป็นในส่วนของการเตรียมตัวเนาะมีคนคอมเมนต์สอบถามมาในหลายๆคลิปเหมือนกันนะว่าโมกเนี่ยเตรียมตัวยังไงในส่วนของการสอบเข้าม.1 แน่นอนว่าอย่างที่บอกไปนะว่าเขาจะมีการรับสมัครผ่านระบบของสสวทเนาะซึ่งแน่นอนว่าแนวข้อสอบของสสวทเนี่ยมันก็จะเป็นข้อกาถ้าเกิดว่าเป็นวิทย์แต่ว่าถ้าเกิดว่าเป็นคณิตก็จะเป็นในส่วนของการเติมคำตอบเนาะโมกเองก็จะเป็นการติวโจทย์ของสสวทไปเลยนะแต่ว่าตอนนั้นที่โรงเรียนเก่าโมกเนี่ยเขาจะมีการจัดติวอยู่แล้วทุกๆช่วงปิดเทอมก็จะเป็นประมาณเดือนตุลาเนาะซึ่ง การสอบสจภ.ถ้าจำไม่ผิดจะประมาณเดือนพฤศจิกาธันวาประมาณนี้เนาะดังนั้นเขาก็เลยจะเป็นการติวช่วงปิดเทอมประมาณเดือนตุลานั่นเองตอนนั้นโมก็ไปติวที่โรงเรียนอยู่เป็นประจำเลยนะก็ฝึกทำโจทย์ฝึกทำข้อสอบไปเรื่อยๆแต่ว่าโมเองก็ยังทำได้ไม่เยอะสักเท่าไหร่นะอย่างที่บอกไปเนาะคณิตได้แค่5ข้อเองแล้วก็แบบวิทย์ได้ไม่ถึงครึ่งแล้วก็ในส่วนของการสอบรอบ2เนี่ยโมก็จะเป็นการทำโจทย์จากหนังสืออย่างเดียวเลยนะต้องบอกว่าการสอบในเครือโรงเรียนวิทยาศาสตร์หรือว่าอะไรอย่างเงี้ยการที่เราจะมาแบบนั่งสรุปเนื้อหาอย่างเดียวอะมันไม่ใช่เนาะเนื่องจากว่าแนวข้อสอบมันคือมันไม่ใช่ข้อสอบความจำอะมันจะเป็นแนวข้อสอบแบบว่าการที่เราเอาความรู้เอาอะไรต่างๆพวกนี้มานั่งวิเคราะห์แล้วมันจะเป็นการอ่านอะไรอย่างเงี้ยคือมันจะเป็นข้อสอบออกแนวปีซ่าดังนั้นถ้าเกิดว่าเราพอที่จะได้เนื้อหามาบ้างอยู่แล้วอะการที่มาทำโจทย์เลยมันก็ถือว่าเป็นวิธีหนึ่งที่มันจะช่วยประหยัดเวลาเนาะซึ่งตอนนั้นเนี่ยการสอบรอบ2โมงเองก็ไม่ได้มีการไปเรียนพิเศษที่ไหนนะจะเป็นการเน้นการทำโจทย์เนาะซึ่งตอนนั้นเนี่ยโมก็อ่านเป็นหนังสือเล่มนี้เนาะก็สามารถที่จะหาซื้อได้ตามร้านหนังสือทั่วไปแต่ว่าปัจจุบันนี้ไม่มั่นใจว่าเขามีฉบับปรับปรุงใหม่อะไรหรือเปล่ายังไงนะแต่ก็จะเป็นแนวข้อสอบแบบประมาณนี้นะแต่ถามว่าข้อสอบจริงเป็นยังไงต้องบอกว่ายากกว่าในเล่มนี้พอสมควรเลยนะแต่ว่าอันนี้เนี่ยก็จะเป็นเหมือนแบบไกด์แนวทางให้เราได้ฝึกว่าอ๋อเราควรที่จะทำไปในทิศทางประมาณนี้เราควรที่จะได้ในทิศทางประมาณนี้นั่นเองเนาะก็หวังว่าคลิปนี้คงจะเป็นประโยชน์ไม่มากก็น้อยนะสำหรับคนที่กำลังจะสอบเข้าเนาะอาจจะเป็นแรงบันดาลใจหรือว่าอาจจะได้ข้อมูลไปไม่มากก็น้อยขอบคุณมากๆเลยนะสำหรับการติดตามรับชมอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยเดี๋ยวคลิปหน้าจะมีอะไรดีๆมาฝากกันอีกก็ติดตามกันด้วยวันนี้โมกไปก่อนแล้วบ๊ายบาย